อยู่กันในแมปโกอะ
การ์เด้น
และเราก็อยู่ในภารกิจใหม่นะครับ ซึ่งเป็นภารกิจของ อาจารย์เฉงฉองแฉงนะครับ
แล้วก็คิซึเนะ
ใช่ครับ อันนี้มาเอาสับปะรดได้ให้
เอาไปใส่อันนั้น
แป๊บนึงเด้อไอหาทางหยิบก่อน สับปะรด เดี๋ยวหยิบก่อนนะครับ
โอ้ยจานเขาไปหน้าว่าพ่อแห้งเลยถึงว่าน้ำท่วมละดีน้ำท่วมละดีอยู่
ผู้ใด
ขี่รถว่าเป็นตะเหลียว
นี่ไง
ที่ยอมเหรอ
อ่ะ นี่สับปะรดโดน
เอามา
ทรงโจรโดนใจเอาไปซะทรงโจรโดนใจ เอาไปขายซะนะ
ท่วมละดีน้ำท่วมละดีอยู่
ไม่ จะเอาไปใส่
ไม่ดีนะ สวนของผมก็ประมาณนี้นะครับรกๆหน่อย
บ้านมาแล้ว
อันนี้เขาว่ากันว่าจะให้เอาผลอะไรก็ได้มาใส่
ไปมาพ่อแห้งแล้วเขาไปมาแต่เสาบ้านโทษฝนตกเมื่อคืนแค่น้อยเดียวสิมาถ่วมไม่ถ่วมบ้านเนี่ย
เดี๋ยวผมจะลอง เอาเป็นอันนี้
ถ่วมมาได้ว่าท่านได้เอาอันกระสอบ
ดากอนฟูด ช็อกบวกกับอันนี้นะ
มันคือเอาใส่บ่ได้ไหม
เขาบอกว่ามันเหมือนเขาบอกว่ามัน
ใช่สามารถตกมันแห้ง
เหมือนมีคนบอกว่า มันใส่ได้นะครับ
เออระหว่างปลาออก
ไหนลองใส่หน่อย
มันใส่บ่ได้
มื่อนี้ละมันสิแห้งบาด
เคยมีคนบอกว่าใส่ได้
ไหน ช็อกดิสเพนใส่ไม่ได้ ต้องเป็นแค่ผลอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็ถือมาแล้ว ใครจะเอาบ้างไม่มีใครเอาใช่ไหมจะขายแล้วนะ
เอา เอา
ถามราคาจะขายแล้วนะ
เอา
ขายแล้วนะ
เอามา
3
เอามา
ขายแล้วนะ
เอามา
อุ้ยราคาแพงจัดเลยสำหรับเจ้านี้ถือว่าดีมาก1 ล้านกว่าๆเลย
ส่งมาแล้วบ่
ใช่ส่งไปรับนะขายดิ1 ล้านกว่าเลยนะ
1 บาท
ไม่ทุกคนตะกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม ว่ามันแพงขนาดไหน
1 บาท
ไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่นะครับ ตะกี้มันแพงมากทุกคนเห็นใช่ไหมถ้าทุกคนเห็นให้ทุกคนกดไลค์นะครับ
ขอทัวร์นะ
เอาอันใด
เอาอันเรื่องเสียง
ได้ เอาไปชี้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 
แบบหนึ่งแตงโมขายไหม
โอ้ซื้อแตงโมดีกว่า ว่าให้ไผซื้อ
มีตัง1 ล้านเนี่ย
ดีใจด้วย
เอามาจากบักนัดกับ
ดากอนฟุต นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสวนผมนะครับอันนี้ผมสมได้ระดับมิติคอล ถือว่าหายาก
เอาอันที่ง่ายที่สุด เนี่ยเอาแช่แข็ง
อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้ของผมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น
เนี่ยเอาอันฟ้าฟ้าเนี่ย
ไหน
อยากได้อันฟ้าฟ้าด้านบน
อยู่ไหนด้านบนไหน แป๊บนึงเด้อไหนวะ แป๊บนึงนะครับ อันไหนกระโดดดูกระโดดไอ้บ่เห็น
เนี่ยกระโดดยึดต้น
โอ เค เดี๋ยวไอต้องหาทางปีนไปให้ได้ก่อน
เนี่ยตอนนี้อยู่นี่แหละ
ตอนนี้สวนผมรกมากจนตอนนี้แทบเรียกไม่ได้ว่าสวนเลย
แป๊บนึงนี่
เหมือนเป็นป่าเหมือนเป็นป่าสวาน่า
ที่โลกกว่านี้อ่ะ นี่อันที่โลกกว่านี้แป๊บนึงนะ
ใช่แล้วครับโดมีสองรหัสอันนี้เป็นรหัสที่สวนไม่ค่อยรกมากเท่าไหร่ แต่ก็ อันนี้เป็นรหัสที่สวนอันที่สองเป็นรหัสของโดมที่สวนรก ต้องใช้คำว่ารกเลยแบบ
แป๊บนึงเรื่องที่อันที่โลกกว่านี้
ใช่แล้วครับไอโดมมันขี้อวดมันจะเอามาอวดผมอีกแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไม่ให้ผลมันหรอกในนี้ โอเคเหมือนว่าตอนนี้โดมน่าจะเอารหัสอีกอันนึงยัดเข้ามาในนี้ครับนั่นไงครับรกเหมือนป่าสวาน่า นี่อันนี้เป็นรหัสผมนะครับผมให้โดมมันไป
อันนี้หนูปั่นเอง อันนี้หนูปั่นเอง
ใช่ครับส่วนอันเนี้ยมันปั่นเองแต่ว่า รหัสเนี้ย
รหัสบักฟุด
เป็นรหัสบล็อกฟุตผมให้มันนะครับ
เอาเราต้นทั่ว
เจ้าของมี
มาเอา
สองรหัส
มาเอาให้ดู
ไปเอาเองในรหัสเจ้าของนะ
มา มันเอาไปได้ไหมมันอยู่สูง ไปเอาให้ดู เดี๋ยวเสียโลบัก
บ่ไปฮะเอาให้ดอกให้
เดี๋ยวแลกกับผลยังกระไดในสวนให้เลย
เอาสัตว์เลี้ยงเลยวะ
บ่
โอเคกันกับว่าได้
<laughs> เอาตัวยังกะปิบ่กะปิ
กะปิบาลาโอเคเอากะปิบาลามา
ไปเอาผลมาก่อนแล้วก็กดสุ่มเข้ากัน
แน่ใจนะว่าสิหายจริงอะกะปิอะ
กะปิแซ่บบ่
ทุกคนครับถ้าเกิดว่าผม
กะปิบ่
ถ้าเกิดว่าผมโดนบิดให้ทุกคนเป็นเดี๋ยวผมจะบอกรหัสแล้วถ้าผมโดนบิดผมจะบอกรหัสสวนลกๆเดียวแล้วก็จะสุ่มแจก ทุกคนหนึ่งคนนะครับ
รหัสดีว่ะ
ใช่ครับ
รหัสเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับรหัสเนี้ยไอเนี้ย
รหัสครับปีที่ดูบิดไอต่อวะ บิดตัว
นะครับ
เลยไอต่อบิดตัว
ถ้าเกิดว่ามันบิดผมนะ ผมจะเอารหัสเนี้ยไปเผยแพร่แล้วทุกคนก็ไปเอาได้เลยรหัสของน้องโดมนะครับ
รหัสเนี้ย
และใช่แล้วครับรหัสลกๆเนี่ยแหละครับ ผมจะเอาไปเผยแพร่นะถ้าโดมบิด อย่าบิดนะ ถ้าบิดรู้ใช่ไหมว่าจะโดนอะไร
โดนบิดรหัสไปคืน
ใช่เพราะฉะนั้นคุณอย่าบิด สวนก็รกเกิน
สวนผม
โอ้แป๊บหนึ่งนะครับสวนผม ผักมันอยู่ใกล้กัน
จริงอ่ะ
ใช่ มีฮอดผลที่เก็บได้เป็นปีเป็นชาติ เดี๋ยวเก็บให้อ่ะ
แล้วรหัสนี้ซุ่มแจกรหัสไอ้ต่อเพื่อมีอันนั้นบ่
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนี่มาเอานี่นี่นี่แล้วแสงไหนรหัส
อยากปั่นไหมอยากปั่นรหัสไหม
เอารหัส นี่มาเอาเร็ว ไอรหัสสวนกากาก เอาไปให้รหัสสวนกากากสิ รหัสสวนกากากอยู่ไหน
แม่พิษผล พิษผล
ก็นี่ละ
อันนั้นมันสูงโพดอ่ะ
เออ เอาไป คาปิบาร่ามา
วิกละรวยสวยแล้ว
อ้า
ยอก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 
วอ้าว โอเคคาปิบาร่านะครับ ทุกคนเห็นนะ โอเค โอเค
กำลังสิออก
โอเค ได้คาปิบาร่าแล้วครับ โอเค หลังจากที่เราได้แล้ว เดี๋ยวเอาเก็บเข้าตัวก่อน
โอ้โห2 ล้าน
แวะบ้านยายเติมซื้อยาหอมให้ยายไหมได้เด้อ
เดี๋ยวหายครับ
ไม่เติม ตรงไหน
มานะครับ ดูสวนกากๆของคนที่สี่
ร้านค้าฝั่งนั้นน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผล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 
โอ้โห มีผลอะไรขายบ้าง
ขายอันเนี้ย
ดูช่วย
ผลหาสุภาพร้านขาย
เพนิซิลลินอย่าง
ดู
ย
บิด โดนบิด
ก่อนถึง
อ
แน่นอนครับ
โรงงานใช้น้ำมัน
นั่นไง เฮ้ย แต่แบมบูขายนะ
ตา
เฮ้ย เราเดี๋ยวผม อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะสร้างรหัสแยก แบมบูแบมบู
ยาหอม
เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกรหัสไอโดนะครับ
ซุ่มแจกซุ่มแจกรหัสนี่ซุ่มแจก จริง ให้เลยให้เลย
จริงครับ ให้จริงนะครับ เพราะว่าไอโดมันจะสร้างรหัสใหม่ ไอโดมัน อวดนะครับ ไอโดมันอวดนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะเอา
เดี๋ยวปั่นไปอีกก่อนปั่นให้มีหลายกว่านี้ เดี๋ยวปั่นไปอีกก่อนแล้วก็เอาไปให้ตะซุ่มแจก
ไอโดมมันจะปั้นให้เยอะกว่านี้นะครับ ทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรอครับ ใครไม่รอไปเก๋ครับ
โอ้ย เนี่ย
ทุกคนช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต่อขอท่านตะวันนะ
ซันฟลาเวอร์เหรอ ไอไม่ได้ใส่ APK ล่ะ ทุก
อะ
ไอให้ทานตะวันไม่ได้
ท่านตะวัน
นะครับ
ตะวันที่มาของ
เนี่ย
ว่าจะ
เดี๋ยวผมจะวาง
ฉันไม่กล้าอะไรในตัวสวรรค์ฉันเลย แต่ฉันอ้าวรหัสกากไปได้เหรอ
รหัสกลาง
ยอกยอกยอกอ่ะ
แล้วสวนรหัสกากยังอยู่ฮะ ฮะ ฮะรหัสกากเอาที่สวนรหัสกาก
เอาไปแล้วไปแล้ว
โอเค รหัสสวนรหัสกากไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมาขายอันนี้กันนะครับ
ยะตอนนั้นที่เฮ็ดหยังวะจำบ่ได้
เอาเรียบร้อย เป็นกันทุกคนแน่แบบเนี้ย
อหย่างนะ
ไอดูมันเป็นบ่อยครับทุกคน
อ่ะให้อันนี้
หาอายให้เจอเดี๋ยวเราเน่งก็ต้องเอามาให้อายถ้าเน่งเอามาให้อายได้
บ้าไปนะ
เอาแต่เน่งต้องมาหาอายให้เจอถ้าหาอายเจอได้ให้เลย ทัวยักษ์สองอัน แบบเรื่องแสง
ก็แอบอยู่ไหนขอคำใหม่
คำใบ้คือ
แอบอยู่สวนไหน
ร้านค้า
ร้านค้า
ใบร้านค้าเลยล่ะ
ร้านค้าว่ะ
แต่บ่บอกเรียกว่าร้านค้าใด
ฮะ ร้านค้าหรือว่าหนาร้านค้า
หลังร้านค้า
แม่หนูหนีไหม ตาเอ๋
<laughs> โอเค
ตอนเห็นแวบๆเห็นแวบๆเอาถั่วมาก่อน
เอามาเอามาเอามา เออ ไปเก็บถั่วกันแล้วครับ
ถั่วยักษ์เด้อบอก
เตอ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 
เอาถั่วยักษ์ถั่วยักษ์
โอ้โห ถั่วยักษ์โลกโอ้
ไอ้ต่อบอกถั่วยักษ์
งั้นเอาเป็นถั่วใหม่เลยวะถั่วใหม่
บ้าเอาถั่วใหม่เอาถั่วใหม่มันใหญ่เกิน
เออถั่วใหม่สอง
เอาถั่วใหม่สองอัน
นี่ไงสองอันนี้ จ้ำจี้หรือมะเขือ
เอามะเขือ
ไปมะเขือ
เอาจำจี้น้ำเอาจำจี้น้ำ
เอาโคโคนัท โค จ้ำโอเค เอา โคโคนัทนะ ไม่งั้น
กินแล้วรวยสวยแล้ว อยาก
โอเคโอเค โคโคนัท58โล
อันคือหัว
ก็รู้ไง นี่ทุกคน
เรามาจากสวนเลยด้วยนะ
หลังจากที่เราได้โคโคนัท58โลมาแล้ว ทุกคนคงรู้ใช่ไหมครับว่าผมจะทำอะไร เฮ้เฮ้เฮ้มันมี
เดี๋ยว
quest หนึ่งอยู่ที่ให้เราเอาพืชผัก
และ
50
เอ๊ะมายืนข้างๆนู้นเลย
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไป
ใครหาสปลา
เฮ้ยสนใจเอาผลขึ้นวะแลกกับสัตว์เลี้ยง
No.
ขอให้บ่ได้ของดีทัน
อ่ะมา
จะรู้เสียหายว่าให้
ให้สัตว์เลี้ยงแต่ไม่ต้องเอาผลพืช
โอเค เดี๋ยวจูบใครกันโอเคโอเค
อ่ะเอาสัตว์เลี้ยงไปก่อน
ไป
อ่ะเอาปูไปก่อน
โอ้ยบ้าเอาไอเสียวสัตว์เลี้ยงนี่ใครสีเหลืองเหลือง
ก็ให้ดีเลยเนาะ
แมนแกะ เปิดเลย ยัง
คาปิยักษ์
คาปิยักเอามาเอาคาปิมาเนี่ย
เฮ้ยคาปิใหญ่ที่สุดที่เคยได้มาเลย
เอาคาปิมา คาปิมา
ไม่อยู่ซื่อๆไหม
คาปิกินได้ช่วยด้วย โอ้
หัวโขก
ย ตอนนี้เราก็ได้คาปิบาร่ามาแล้วครับคาปิบาร่า
แหลก กับคาปิ
โอเคครับ
ผลขายผลขายผล
เดี๋ยวผมดูสัตว์เลี้ยงก่อน
ผลขายผลที่เส้นผลที่เส้น
มีแต่ของ
เฮ็ดขาย
มีแต่ฮะ
เฮ็ดขาย
บ่ได้ขายไอ้เบิ้งอยู่ มาครับ เดี๋ยวผม เฮ้ยมันผมจำได้ตอนนั้นอะตรงเนี้ยมันจะมีให้ใส่ผลน้ำหนัก50แต่ตอนนี้มันหายแล้ว กิจกรรมไดโนเสาร์ ผมจำได้
ทุ่งทุ่งทุ่งสะหู
เบียวอะไรเนี่ย
ทุ่งทุ่งทุ่งสะหู
โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ปลูกสวนมั่วๆซั่วๆจั่วๆไปนะครับ
ต่อไปเล่นหยัง เล่นไทยคลิปเบเบ
เออเบเบอีกแล้ว
ไทยคลิปเล่นเล่นเบเบในเกมนี้
มาเลยมายืนข้างๆอ้าย
ปิดคลิปอ่ะ
สำหรับ แมนสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย
บาย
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 บอกว่าบายไง
บาย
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 บาย